แล้วเราก็จะมาตบไส้นิดนึงเพื่อเพิ่มความเหนียวเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้ไส้ แน่นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตบลงไปเลย อาจจะดังนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ ตัวโต น้ำซุปก็ จะใสมากขึ้นนะครับถ้าต้ม ได้เวลานะครับ นี่นะครับหน้าตาชัดๆเกี๊ยวน้ำของเราวันนี้นะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับ ที่จะมาทำอาหารให้ชมกันเป็นประจำนะครับ โดยส่วนใหญ่เลยสูตรที่นำมาทำให้ชมก็จะเป็นสูตรจากภัตตาคารโรงแรมที่เคยทำงานมานะครับ เป็นสูตรจริงๆนำไปทำทานทำขายได้นะครับ แล้วก็เมนูวันนี้ก็จะเป็น เกี๊ยวน้ำนะฮะจะมาแจกสูตรเกี๊ยวน้ำรวมถึงสูตรน้ำซุปด้วยนะครับก็มาชมเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวน้ำซุปที่จะต้มน้ำซุปนะครับก็จะมี ขาไก่ ไก่แก่แนะนำให้ใช้เป็นไก่แก่นะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีขาตั้ง กระดูกเล้งเครื่องเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมก็นำไปต้มน้ำแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดเลยนะครับ โดยอย่าง ตัวกระดูกเล้งนี่ฮะก็ทำความสะอาดให้ดีนิดนึงนะครับมันจะมีมันอยู่ตรงตามร่องสันกระดูกนี่นะครับตรงกระดูกสันหลังล้าง รวมถึง ขาตั้งด้วยนะครับก็จะมีเลือดที่เราลวกแล้วมันเลือดจะออกมาตามนี้ล้างสะอาดนะครับนี่นะฮะ แล้วก็พิเศษเลยก็จะมี ขาแฮมยูนานนี่นะครับ2ก้อนใส่ลงไปด้วยนะครับนี่ฮะ แล้วเครื่องเทศก็จะเป็นกระเทียมพริกไทยขาวเม็ดแล้วก็เป็นรากผักชีนี่นะฮะสูตร3เกลือนะครับนี่นะฮะบุบุนิดนึงเดี๋ยวเราจะห่อเป็นผ้าขาวบางกันสำหรับ ตัวเครื่องเทศนะฮะจะได้ไม่ กระจายในน้ำซุปนะครับจะทำให้น้ำซุปนี้ขุ่นได้นะครับนี่นะฮะแล้วก็จะใส่เป็น หัวไชเท้าลงไปด้วยนะครับสำหรับน้ำซุปแล้วก็จะมี ใบเตยสัก3ใบนะครับแล้วก็จะเป็นหัวหอมใหญ่1หัวแล้วส่วนตัวเครื่องปรุง ก็จะมีเกลือนะครับนี่นะฮะเกลือผงปรุงรส น้ำตาลกรวด แล้วก็จะมี เป็นซอสปรุงรสหรือจะใช้เป็นโชยุก็ได้นะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองจะใส่เป็นหัวกระเทียมดองไปด้วยก็ได้นะครับไม่ผิดสูตรนะครับนี่นะฮะ ส่วนตัวน้ำซุปนะครับส่วนตัวไส้เกี๊ยว ก็จะมีหมูบด อยู่ที่ ครึ่งกิโลแล้วก็จะมีมันหมูสับ อีก1ขีดนะครับรวมกันเป็น6ขีดนะครับ แล้วก็เครื่องต่างๆแล้วก็จะมีที่ใส่ลงไปด้วยนะครับก็จะมีเป็นกระเทียมเจียวไว้โรยหน้านิดนึงเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็จะเป็นต้นหอมซอยแล้วก็ผักชีซอยนะครับนี่นะฮะผักชีไทยเรานี่นะฮะนี่ครับแล้วก็จะมี เป็น พริกไทยป่น แผ่นเกี๊ยวที่เราจะห่อกันนะครับวันนี้นี่นะครับ แล้วก็ผักก็ใช้เป็นผักกวางตุ้งนี่นะฮะ กวางตุ้งวันนี้ก็จะทำ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทำให้ทีมงานและ คนในครอบครัวทานกันป่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำเลยครับเดี๋ยวเราจะมาห่อเครื่องเทศกันนะครับ จะขอบุบุกระเทียมกับรากผักชีนิดนึงครับ เทลงไปเลย ไม่ต้องให้ละเอียดนะครับเอาแค่ พอติดแตกนี่นะฮะ นี่นะฮะดังนิดนึงนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ แล้วเราก็นำผ้าขาวบางมาครับ ใส่ลงไป นี่นะฮะ แล้วก็พริกไทยขาวเม็ด แล้วก็จะมีเชือกนะฮะมัดนิดนึงหรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นวิธี ใช้ผ้าขาวบางผูกกันก็ได้นะครับ โอเคพอได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปต้มน้ำซุปกันนะครับพอน้ำร้อนแล้วนะครับเราก็ลง พวกเครื่องซุปลงไปเลยครับ นี่นะ ไปเลยไก่แก่นะครับ อย่าลืมนะครับแนะนำให้ใช้เป็นไก่แก่นะครับน้ำซุปจะหวานมากนะครับ ตามด้วยขาไก่นะครับนี่นะฮะชัดไหมครับลงไปเลยนะครับ ลงไปเลย ขาตั้งนะครับลงไปครับ สูตรนี้ท่านผู้ชมก็นำไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับ ดูเล็กนะครับ ไปต่อยอดเป็นบะหมี่หมูแดง บะหมี่เกี๊ยวได้หมดนะครับสูตรน้ำซุปตัวนี้นะครับ แฮมยูนานครับลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นหัวไชเท้านะครับท่านผู้ชมลงไปเลยหัวไชเท้านะครับ หัวไชเท้าประมาณ ครึ่งกิโล ลงไปเลยนะครับนี่นะฮะ ส่วนหอมใหญ่แล้วก็ใบเตยแล้วก็เครื่องเทศรสชาตินะครับเดี๋ยวเรามาปรุงกันหลังตุ๋นไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ระหว่างรอน้ำซุปนะครับเราก็จะมาทำไส้เกี๊ยวแล้วก็มาห่อเกี๊ยวกันนะครับ แล้วก็มีกระมังนี้นะครับ แล้วก็นำหมูบดนะครับลงไปเลย ครึ่งกิโลนะครับ มันหมูครับโอเคเราก็จะมาชั่งรสชาติกันนะครับ โดยใช้ตาชั่งสลึงนะครับแต่จะบอกเป็นกรัมนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ใส่ไปเลยวันนี้เราจะไม่ใส่ชูรสกันนะครับ เรามาเริ่มที่เกลือนะครับ เกลือก็5 กรัมนะครับท่านผู้ชม5 กรัมนะครับ5 กรัมก็ประมาณ1 สลึงครึ่งนะครับก็ใส่ลงไปที่ไส้เราเลยครับ ตามด้วยผงปรุงรส ก็5 กรัมนะครับประมาณ1 สลึงครึ่งเช่นกันครับ ใส่ไปที่ไส้เลย แล้วก็น้ำตาลทราย ได้28 กรัมนะครับหรือประมาณ7 สลึงนะครับท่านผู้ชม ไปครับ นี่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาชั่งแป้งมันนะครับท่านผู้ชม แป้งมันก็ประมาณ20 กรัมนะครับ หรือประมาณ5 สลึงนี่นะครับ นี่นะครับแต่อย่าเพิ่งใส่นะครับแป้งมันแยกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะใส่ตอนท้ายนะครับ ใส่ถ้วยก่อนนะพักไว้ก่อนนะครับ เราจะนวดไส้ก่อนแล้วค่อยเติมแป้งที่หลังเพื่อเพิ่มความเหนียวตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวแยกไว้ก่อนนะครับ ใช้ผ้ารองนิดนึงนะครับจะได้ไม่ลื่นนะครับมา เดี๋ยวเราก็จะมานวดไส้กัน นะครับนวดเลยครับ นี่นะฮะ นวดให้เหนียวเลยนะฮะ ก็จะทำเหมือนกันกับ ไส้ขนมจีบถ้านวดด้วยมือนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่มีเครื่องก็นวดเหมือนกันเลยครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรแบบภัตตาคารจีนนะฮะโรงแรมห้องอาหารจีนตามโรงแรมนี้ฮะก็จะใช้สูตรนี้เป็นสูตร แต่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาโดยการ ไม่ใส่ผงชูรสนะครับเพราะพักหลังมาช่วงหลังมานี่คนแพ้ผงชูรสเยอะนะครับท่านผู้ชม เราก็ดัดแปลงสูตรมานะครับ นี่นะครับพอเหนียวนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ อย่างเงี้ยไส้เราจะพอเราไป ห่อแล้วเราไปต้มก็จะมีความเหนียวความแน่นมากนะครับ เราก็จะมีเคล็ดลับในการเติมน้ำแข็งนะครับเพื่อให้ไส้คลายตัวนี่ฮะเป็นน้ำแข็งเกล็ดอย่างนี้นะครับ เกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่ก็ได้ครับท่านผู้ชมนี่นะฮะใส่ลงไป มานี้นะครับ นวดซ้ำเลยครับ นวดให้น้ำแข็งละลายนะครับ พอใส่น้ำแข็งนะครับไส้เรานวดไปเนี่ยก็จะคลายตัวแล้วก็ฟูนะครับ นี่นะครับเชฟชาติก็นำสูตร ดีๆ เคล็ดลับเด็ดๆมาฝากกันเป็นประจำนะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เชฟชาตินะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พอน้ำแข็งละลายแล้วนะครับนี่ฮะ ไส้เราก็จะ ฟูขึ้นมานะครับแล้วก็จะไม่แน่นมากนะครับนี่นะครับ โอเคเราก็จะมาเติมเป็น น้ำมันงานะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตามด้วยพริกไทยป่น นะครับ ก็ประมาณ เกือบช้อนชานะครับ นี่นะครับ แล้วก็นวดซ้ำครับ พอเข้าแล้วเราก็จะมาลงแป้งมันนะครับที่เราชั่งไว้ นี่นะครับ20 กรัมลงไปครับ แล้วก็ นวดซ้ำอีกรอบครับ พอลงแป้งมันไส้เราก็ จะมีความเหนียวเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็จะมาตบไส้นิดนึงเพื่อเพิ่มความเหนียวเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้ไส้ แน่นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตบลงไปเลย อาจจะดังนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ เราใส่จานไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับไส้ เกี๊ยวเรา นี่นะครับเดี๋ยวเราจะนำไส้ของเราไปเข้าตู้ เย็นไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ไส้เซ็ตตัวเราก็นำมาแช่ตู้เลยครับนี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมน้ำซุปเราก็ตุ๋นมาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมต้องคอยช้อนฟองออกนะครับนี่นะฟองที่ ลอยขึ้นมา ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ลงเครื่องเทศลงไปเลยครับที่ห่อผ้าขาวบางไว้นี่นะลงไปครับ ใบเตยครับลงไปครับตามด้วยหอมใหญ่นะครับลงไปครับ ตามด้วยเกลือครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลกรวดลงไปครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสหรือจะเป็นโชยุก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองหรือจะใส่กระเทียมดองเป็นหัวด้วยก็ได้นะครับไม่ผิดสูตรนะครับ นี่นะครับเราก็จะตุ๋นน้ำซุปเราต่ออีกสัก1 ชั่วโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชม ไส้เกี๊ยวของเราที่เรานำเข้าตู้เย็นก็จะเซ็ตตัวแล้วนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาห่อเกี๊ยวกันครับ แล้วก็ เกี๊ยวกันนะครับ จะห่อให้ชมพอประมาณนะครับ เดี๋ยวจะ มารีดแผ่นเกี๊ยวนะครับให้มีแผ่นใหญ่ ให้มัน ให้แผ่นใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความ นิ่มความนุ่มของแผ่นเกี๊ยวด้วยนะครับนี่นะครับ มานี้นะครับแผ่นเกี๊ยวก็จะใหญ่ขึ้นนี่นะฮะ โอเค เราก็จะมีไข่ไก่1 ฟองเราจะใช้ไข่ไก่ในการ แต้มติดที่แผ่นเกี๊ยวนี่ครับจะได้มีความ เหนียวแล้วก็ติดกันมากขึ้นนะครับให้มีความ ติดแน่นมากขึ้นนะครับหรือท่านผู้ชมใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ นี่นะฮะ มาเริ่มห่อเลยครับ แล้วก็ ใช้ไม้พายตัด นี่นะครับหรือจะใช้เป็นช้อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมตักไส้แล้วก็ใช้ไข่แต้ม อย่างนี้นะครับ ก็จะทำเหมือนกับเกี๊ยวทอด นะครับที่เคยทำให้ชมไปแล้ว นี่นะครับ แต้ม สองด้านนะครับ กดนี้นะครับนี่นะฮะ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ ตักไส้ลงไปที่ แผ่นเกี๊ยวนะครับนี่นะฮะ ไข่แต้มเลยครับนี่นะฮะ จับมุมติดกันนะครับกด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  นี่นะครับแล้วก็แต้มสองมุมนี้นะฮะนี่นะครับ จับปลดเข้าหากัน นี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเกี๊ยวที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะห่อให้ชมพอประมาณนะฮะนี่นะครับ ลวกผักแล้วก่อนนะครับ จะทำให้ชมสักชามนะครับนี่นะฮะ กดนิดนึงครับ ทำทานง่ายๆทำขายก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากท่านผู้ชม ลองเอาไปทำดูนะฮะ สูตรดีๆที่นำมาแจกกันนะครับเป็นประจำเลย พอผักได้นะครับเราก็ตักเลย นี่นะครับ ปกติเชฟชาติก็มีหม้อลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับอยู่ด้านนอกนะครับวันนี้ก็ ขายบะหมี่ด้วยเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ลงชาม ไว้ก่อนนะครับนี่นะฮะ เราก็จะมาต้มเกี๊ยวกัน ลงไปเลยครับ สัก6ตัวนะครับ โอเคครับ เกี๊ยวเราจะต้มอยู่ประมาณ2 นาทีถึง3 นาทีนะครับก็สุกแล้วนะครับ สุกง่ายนะครับ
Okay.
นี่นะครับเกี๊ยวเราก็ลอยเลยนะฮะได้แล้วนะครับ ต้มประมาณ2 นาทีเศษนะครับ นี่นะครับ ตัวโตๆใส่ชามเลยครับ นี่นะฮะ แล้วก็ เติมน้ำซุปนี่นะครับ อันนี้ผ่านมาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเกือบ2 ชั่วโมงนี่นะครับ โอเค เราก็ตักน้ำซุป ใส่ชามไปเลยครับ นี่นะครับน้ำซุปก็ จะใสมากขึ้นนะครับถ้าต้ม ได้เวลานะครับ นี่นะครับหน้าตาชัดๆเกี๊ยวน้ำของเราวันนี้นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะโรยหน้าด้วย นี่ครับต้นหอมซอยผักชีไทยซอยนะครับปกติถ้าเป็นแบบจีนจริงๆนะครับก็จะใส่เป็น กุ้ยช่ายขาวนะครับหรือว่าที่ภาษาจีนเรียกว่าเก๋าอ่องนะฮะวันนี้เราก็เสิร์ฟแบบไทยนิดนึงนะฮะให้ถูกปากคนไทยขึ้นมา แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปด้านบน ตามด้วยพริกไทยป่นเยอะๆนิดนึงนี่นะครับเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับเกี๊ยวน้ำนี่นะครับสูตรแบบน้ำซุปสูตรแบบภัตตาคารแบบห้องอาหารจีนเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับท่านผู้ชมนะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ